เอาละค่ะทุกคนเรามาต่อตอนที่ 13 ถึงตอนที่ 15 กันเลยนะคะ ตึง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  ขอให้ผู้คนในหมู่บ้านนี้ไร้ซึ่งโรคภัยไข้เจ็บใดๆด้วยเถิด ไม่ว่าจะเป็นบ้านด้านล่าง บ้านด้านบน หรือบ้านที่มีเด็กหลับไหลอยู่ โปรดจงนำพาพลังงานดำมืดออกไปกำจัดหนอนเน่าใดๆให้สิ้นซาก ใช่โอลบล้างเหล่าบรรดาผู้คนที่มีไข้และหายใจหอบด้วยน้ำจากภูเขาด้วยเถิด นี่เจ้า พิธีทรงเจ้าเพื่ออะไรงั้นหรือ ข้าก็ไม่รู้นะ ดูเหมือนว่าโรคระบาดจะไม่บรรเทาลงเลยตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วน่ะ พวกผู้ดีทั้งหลายบอกว่าจะเข้ามาจากการพื้นที่และมาป้วนเปี้ยนแถวนี้ทำให้เทพแห่งภูเขาพิโรธอย่างไรล่ะ ก็นั่นไงเล่า ไม่รู้จะเข้ามายุ่งย่ามกับทิวเขาที่ใหญ่ที่สุดในแผ่นดินของเราไปทำไมกัน พวกเราคงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องสวดภาวนาให้เทพภูเขาคลายโทสะ ถ้าอย่างนั้นปีนี้ก็จะมีเหล่าบรรดาเด็กๆที่ใช้เป็นเครื่องบรรณาการด้วยหรือ เหล่าบรรดาเด็กๆที่ใช้เป็นเครื่องบรรณาการอย่างนั้นหรือ เจ้าหมายถึงเด็กๆที่ถูกถวายตัวให้กับภูเขาใช่ไหม เจ้าไม่รู้หรอกหรือ เครื่องบรรณาการมันก็เป็นแค่เหตุผลที่นำมาอวดอ้างเท่านั้น ทุกคนต่างพากันอาศัยโอกาสนี้ทิ้งลูกๆของตัวเองในภูเขาอย่างไรเล่า พวกเขาคิดว่าได้ถวายลูกของตนให้กับเทพภูเขาที่กำลังพิโรธ มันย่อมถือเป็นการทอดทิ้งที่พวกชนชั้นผู้ดีต่างก็รู้เห็นเป็นใจยังไงล่ะ พวกนั้นต่างพากันจับเด็กๆมาแต่งตัวสวยๆงามๆ ให้กินของอร่อย จากนั้นก็พาไปทิ้งไว้ในภูเขา ทุกคนคงกลายเป็นอาหารของเสือไปสินะ ก็คงเป็นเช่นนั้นแหละ กริ๊งกริ๊งกริ๊งชุบชุบชุบ แต่ว่าเพราะเหตุนั้นมันเลยจะทำให้เสือที่อิ่มท้องแล้วไม่ลงมาบริเวณหมู่บ้านก็เป็นได้ นั่นก็ฟังดูมีเหตุผลนะ จีวร วันนี้เจ้าไปที่สุสานมารดาของเจ้ากับพ่อดีไหมหึซื้อของอร่อยๆแล้วแต่งตัวสวยๆไป ทว่าตัวตนที่แท้จริงของเทพแห่งภูเขาน่ะ มีตำนานเล่าขานว่าเป็นดวงวิญญาณของเด็กเล็กที่ถูกทิ้งไว้บนภูเขานี้เมื่อสมัยโบราณด้วยนะ เช่นนั้นตัวตนของเทพแห่งภูเขาในตอนนี้คือดวงวิญญาณอาฆาตอย่างนั้นหรือ ดวงวิญญาณอาฆาต <laughs> ข้าเองก็ไม่รู้หรอก เออโอ้ยที่นี่คืออะอืม นี่มัน ชึบแม่แม่แม่ เฮ้ย เฮ้ย ข้าคงต้องไปที่ริมลำธารอีกรอบแล้วสิ ระยิบระยับ คนผู้นี้ต้องมีหน้าที่ที่ทำอะไรกันนะ ถึงได้แต่งตัวเช่นนี้ เป็นผู้ที่คอยรับใช้ภูเขาเหมือนกับยายของข้าหรือเปล่านะ ฮึ ดูเหมือนจะบาดเจ็บ เพราะโดนไฟป่าลวกเข้า ข้าจำได้ว่าเมื่อครู่ข้าเจอเสือไม่ใช่หรือ ข้าหมดสติไปเพราะนึกว่าจะโดนจับกินแล้วเสียอีก คนคนนี้ได้ช่วยข้าไว้งั้นอย่างนั้นหรือ ทว่าไม่ยอมตื่นขึ้นมาเลย ไม่ได้การแล้วสิ ข้าต้องลงไปที่หมู่บ้านแล้วเรียกพวกผู้ใหญ่ อะ ใครกัน ใครกล้าดีอย่างไร ถึงได้ย่างเท้าเข้ามาในอาณาเขตของเทพแห่งภูเขากัน คือว่าท่านหมดสติไปข้าตกใจทำไมถึงได้โมโหขึ้นมาล่ะ ข้าอุตส่าห์เฝ้าดูแลนะ ท่านดูเหมือนจะโดนไฟป่าเล่นงาน หืม <laughs> ข้าตั้งใจว่าจะป้อนน้ำให้ เจ้าคือเด็กเมื่อตอนนั้นนี่เอง ขอรับ ช่างเป็นโชคชะตาที่น่าอัศจรรย์ใจจริงๆ ที่ข้าได้มาเจอกับเจ้าเช่นนี้ เจ้าเคยบอกข้าไว้ว่าชื่อจีวรไม่ใช่หรือ ท่านรู้ชื่อข้าได้อย่างไร เจ้าจำไม่ได้หรือ สมัยที่เจ้ายังตัวเท่าฝ่าหอย เจ้ามาร้องไห้อยู่คนเดียวกลางป่า ตอนนั้นข้าเก็บเจ้ามาอยู่ได้ประมาณ7 วัน ก่อนจะส่งไปยังหมู่บ้านทางข้ามหมู่บ้านยังไงล่ะ อ๋อ คงลืมไปแล้วสินะ ค่ะ คุณยายบอกว่าข้าเป็นเด็กที่มาจากภูเขา และเรียกข้าว่าอาริ ที่มาจากคำว่าบาริ ตลอดเลยขอรับ บาริหรือ <laughs> เป็นการเล่นคำพ้องที่แย่จริงๆ ทำไมเจ้าถึงเรียกร้องอย่างนั้นทั้งๆที่มีชื่อจริงอยู่แล้วอย่างไรเล่า อ๋อ เรื่องนั้น ท่านยายบอกว่าต้องเรียกข้าด้วยชื่ออื่น เทพเจ้าจึงจะไม่พาตัวข้าไปอีกครั้ง <laughs> มนุษย์หนอ ช่างเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าตลกสิ้นดี ถึงอย่างนั้นก็ลองอบไปที ที่ท่านฟื้นคืนกลับมาได้ขอรับ อะไรนะ โชคจะดีที่เพลิง ไฟไม่ได้กลืนกินป่าไปทั้งหมดขอรับ หากข้ามา ลำธารไปจะเจอกับผลหมากรากไม้และสิ่งที่พอกินได้อยู่ขอรับ <laughs> ฮ่า ท่านพักผ่อนไปก่อน ข้าจะไปเอามาให้เอง ข้าชอบภูเขานี้มากจึงรู้เส้นทางเป็นอย่างดีเลยล่ะ ข้าไปก่อนนะขอรับ ช้าก่อน ข้าจะรับความช่วยเหลือจากมนุษย์ตัวเล็กๆอย่างเจ้า เป็นอะไรหรือเปล่าขอรับ <laughs> ไม่จำเป็นหรอก ยายของเจ้ากำลังเรียกหาเจ้าจนคอแหบแห้งหมดแล้วล่ะ อย่าทำให้ท่านเป็นห่วงแล้วรีบกลับไปเถิด ท่านยายบอกให้ข้าใช้ชีวิตโดยช่วยเหลือผู้อื่นไว้ด้วยขอรับ ท่านจะต้องเข้าใจข้าแน่ขอรับ เดี๋ยวเถอะเจ้านี่พูดมากเสียจริงกลับไป ข้าไปก่อนนะขอรับ ท่านรอข้าอยู่ที่นี่ปัดเดี๋ยวนะขอรับ ชึบชึบ <laughs> ว่ากันว่าขึ้นอยู่กับโชคชะตาและฟ้าลิขิต โอ้ย <laughs> พอได้อยู่มาเนิ่นนานก็มีเรื่องพลอยให้ประหลาดใจเกิดขึ้นด้วยสินะ <laughs> จี๊บจิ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 ๊บ <laughs> แปลกจริงๆเลยนะ แค่ได้มองดูเฉยๆ ก็รู้สึกคุ้นเคยอย่างน่าประหลาดใจ ทำไมฉันถึงได้รู้สึกโหยหาขนาดนี้นะ โอ้ย ฉันยุ่งอยู่ ไว้ค่อยคุยกันทีหลังเถอะ ชุบชุบ ไอ้เวนนี่ ฉันอุตส่าห์ช่วยแต่ไม่รู้จักสำนึกบุญคุณ เพราะฉันกลัวนะสิ ถ้าไม่มีใครมาแอบฟังข้าวจะทำยังไงล่ะ ฮะ ยำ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  ตลกตายแหละ เสียงเคี้ยวข้าวในตอนนี้ดังมากเลยนะ ถ้ารู้แล้วก็วางสักที นายจะวางสายเพราะมัวแต่กินข้าวอยู่ใช่ไหมล่ะ ไอ้คนไร้มารยาท นั่นแหละระวังตัวไว้ แค่ห้อยพวงกุญแจ จองแทโอก็คงไม่ได้มีนิสัยดีขึ้นหรอกนะ ถ้าพลาดขึ้นมาคนอย่างนายก็จะโดนฆ่าหมกป่าแน่ ขอบใจนะ โชคดีที่จองแทโอใส่ซื่อกว่าที่คิดไว้ ถ้าไม่ใช่เพราะฉันนายจะทำยังไงล่ะ ครับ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  นี่อย่าฟังหูซ้ายทะลุหูขวานะ สัตว์ร้ายก็ยังเป็นสัตว์ร้ายอยู่วันยังค่ำ แล้วก็ครั้งนี้งานมั่นอะไรเนี่ย จัดริมทะเลเหรอ ฮะ เธอรู้ได้ยังไงกันแน่เนี่ย เป็นแม่หมอหรืออะไรกัน ฮะ ฉันว่าพวกเขาคงยังจับตัวคนร้ายที่ฟังคลัดรถไว้ไม่ได้หรอกนะ นายเดินไปมาในบ้านได้นี่นา ไม่มีใครที่ดูเป็นอันตรายบ้างหรอ จริงๆก็มีคนน่าสงสัยอยู่2คนแล้วล่ะก็ คนที่โคตรอันตราย ความจริงฉันเจอกับจองเจจอกมาด้วยล่ะ จองเซจอกที่ว่าคือคนที่เป็นทายาทสายตรงน่ะหรอ นายก็แค่หัวขดอยู่เงียบๆก็ได้แล้วนี่นา ปัญหาคืออะไรล่ะ คือเขาบอกว่าจะรับพลังงานจากฉันไปอะไรนะ ทำไมเว้นช่วงแบบนี้ล่ะ เขาจะจูบฉันน่าสิ ว่าไงนะ <laughs> ไม่ใช่ว่านายโดนเพ่งเล็งเรื่องไหนหรือเปล่า เพราะ สงสัยเขาจะสนใจใน เพราะในคือยันของจองแทโอไง อย่าไปพัวพันกับจองเจจ๊อกเด็ดขาดนะฮะ ไม่ใช่นะ เรื่องนั้นก็แน่นอน ฉันพูดจริงๆ ต่อให้ดวงซวย จนต้องมานั่งด้วยกันก็ห้ามไปสบตาเชียวล่ะ ขึ้นไปพัวพันกับหมอนั่นเข้าในได้ซวยสุดๆแน่ แต่จะว่าไปทำไมคนคนนั้นต้องจุ๊บเพื่อรับพลังงานไปด้วยล่ะ หมอนั่นต้องเสียสติไปแล้วแน่ๆ คือว่า คือฉันเคยโกหกเอาไว้ว่าเป็นยันใช่ไหมล่ะ เรื่องนั้นฉันล้างซวยให้จองแทโอด้วยร่างกายน่ะ ว่าไงนะนายเสียสติไปแล้วหรือไง แต่ตอนนั้นฉันไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากวิธีนั้นนี่ ฉันนึกว่าถ้าบอกให้มีอะไรกันแล้วจองแทโอจะวิ่งหนีซะอีกอ่ะ <laughs> บ้าชิบหายเฮ้ยงานที่ผ่านมานายก็มีอะไรกับจองแทโองั้นเหรอ โอ้โห นี่มันเป็นสถานการณ์ที่โคตรบ้ากว่าที่คิดเอาไว้ซะอีก ช่วยฉันด้วยเฮ้ยจองจียอง ฉันอยากรีบๆกลับไป เดี๋ยวนะ ว่าแต่ งานที่ผ่านมาจองแทโอก็ยอมมีอะไรกับนายอย่างว่าง่ายเหรอ ฮะยอมมีอะไรด้วยและทำเรื่องอย่างว่าทุกคืนเลย ฉันรู้แล้วแล้วพูดจะดีเฮ้อขอร้อง ทำกันไปเท่าไหร่แล้วล่ะ ตอนที่ฉันบอกจองแทโอว่าให้บนเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวน่ะพอได้แล้ว อย่าบอกนะว่า งั้นเมื่อคืนนายก็ยอมให้คนคนนั้นทำเรื่องบ้าๆงั้นเหรอเฮ้ยฉันอุตส่าห์สั่งสอนไปว่าให้พยายามทำอย่างเต็มที่โดยใส่ใจจริงลงไปให้ดีๆด้วยสิ นี่โทษทีนะอ้า <laughs> แต่จะว่าไปนายสุดยอดไปเลยแฮะฮึ นายโดนจับตัวไปขังไว้ที่นั่นผ่านมานานพอสมควรแล้วแต่ดูจากที่ยังปกติดีอยู่ สงสัยจะได้รับความโปรดปรานพอสมควรเลยใช่ไหมล่ะ <laughs> ว่าไงนะ ดูเหมือนว่าจองจีวอนจะ เรื่องตอนกลางคืน เด็ดดวงอยู่สินะ <laughs> นั่นมันหมายความว่าลองคิดดูสิว่าต่อให้เป็นกันล้างซวยไอ้บ้าหน้าไหนจะยกห้องให้ผู้ชาย <laughs> หรือก่อนจะโอบกอดยังมาลูบไล้ด้วยล่ะเฮ้ยอะโอบกอดเนี่ยนะ พูดให้ชัดๆคือ ลองในหน้าตาน่าเกลียดดูสิตอนนี้เธอเห็นว่าฉันไม่ใช่ตัวของตัวเองเหรอหน้าตาสวยๆอย่างนาย ได้ไปเฉิดฉายที่นั่นเฉยเลยแฮะ <laughs> ตอนนี้ไม่ใช่ว่าอาหารการกินอุดมสมบูรณ์เหมือนกันหรือ เรื่องนั้นทำไมล่ะก็ดูเหมือนที่ให้เข้าคนพิเศษผู้แสนน่ารักเพิ่มอีกชาเฮ้ยทำเอาฉันเริ่มคิดเลยนะว่าเขาคงจะชอบนาย เอามาอยู่น่ะ เป็นไง ร่างกายเข้ากันดีไหมล่ะ ใครจะไปรู้ว่ามันอาจจะมีเส้นทางอื่นเปิดขึ้นมาให้นายอยู่ก็ได้นะจีวอน การออกมาจากที่นั่น คือคำตอบจริงเหรอ ลองคิดดูอีกครั้งสิ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดโอ้ย จองจียองไอ้บ้านี่ฮะ พอเห็นว่าเป็นเรื่องของคนอื่นเลยพูดจาสนุกใหญ่เชียวล่ะฮึ เอ๊ะ ฮึ แต่จองแทโอ เมื่อเช้านี้มีบรรยากาศต่างออกไปอย่างบอกไม่ถูกจริงๆ เอาเป็นว่าล็อกประตูให้ดีดีๆล่ะ เดี๋ยวจะมีคนเตรียมข้าวให้กินตรงเวลาเองแหละ ดูเอาใจใส่แปลกๆ ผมไม่ต้องกินเยอะขนาดนี้ก็ได้ อย่ามาตลกนะ แววตา เมื่อวานพอลองจับดูแล้วนายผอมเกินไปพอสมควรเลย ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ได้กินอะไรเป็นเรื่องเป็นราวหรือยังหึ เหมือนจะอ่อนโยนอยู่นะ <laughs> อึก ฉันนี่แหละ มัวแต่คิดอะไรสบายใจเฉิบอยู่ได้ฮะจองแทโอแค่ทำดีด้วยเพราะฉันคือยานของเขาเฉยๆฮะใกล้จะมีงานมั่นแล้วด้วย อย่าเข้าใจอะไรผิดแปลกๆเลยดีกว่า ทั้งหมดนี้เป็นเพราะจองจียองพูดเพ้อเจ้อไง เบอร์ที่ไม่รู้จัก เอ๊ะใครเนี่ยถึงได้รู้เบอร์ของฉัน อย่ารู้ไหมว่าคนที่พังคลัตช์รถคือใคร เอาละค่ะทุกคน ตอนที่ 13 ถึงตอนที่ 14 ก็จบลงแล้วนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดตอนต่อไปอย่าลืมกดติดตามช่องโปเนียอ่านมังงะนะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะคะ วันนี้แอดขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย